ถามว่าจะ เข้าไปได้ไหมก่อน พาไปดูบรรยากาศวันเปิดวงของ ระเบียบวาทศิลป์ครับ ดูนะจะพาไปดู อันนี้คือด้านหน้า ว่า เป็นยังไง อันนี้คือยืนรอซื้อบัตร อาจจะซื้อยังไงอ่ะ สแกนเหรอเลย เขาบอกว่าเท่าไหร่นะ บัตรร้อยยี่สิบบาทจ้าเขาบอก ตอนนี้เรา ซื้อบัตรกันก่อน รู้ได้ไง มีที่ยืนมีอยู่ เอ้า อ๋อเขารอเข้า อันนี้บัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทนะนี่ได้บัตรแล้วนะครับ เขาต้องติดหรอ นี่ครับเขาต้อง เป็นสัญลักษณ์ว่าเราซื้อบัตรแล้วนะครับ
จับรางวัลแน่เลย
เขามีตัวเลขด้วยเหรอ อ๋อเขาอาจจะมีลุ้นแบบว่าจับคูปองอะไร เข้าไปเลยครับ ปั๊มครับ นี่เราปั๊มแล้วนะครับ ไปครับ อันนี้เราเข้ามาในงานแล้ว จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ทุกคน ลานมูลมัง ระเบียบ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก ดูนะ แล้วเราอยู่ตรงเนี้ย คือคนเยอะมาก แฟนคลับแฟนคลับเต้ายองเต็มหน้าเวทีเลย คนเยอะมากคนเยอะมาก
ลานเพลินบขสสามจังหวัดขอนแก่นนะครับกับงานหมอลำมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันนะครับสำหรับนะครับพี่น้องแฟนหมอลำทุกทุกท่าน
อยู่ข้างหลังครับแล้วก็ร้อนมาก
โอ้แม่ลาน้องเต้าทั้งนี้น้ำเด้อ
ร้อนมาก
เอ้าผู้ใดก่อนไม่พักเอ้าน้องไปหาสปาสักกันแม่ปู
เออ ไม่มีไม่มีที่จะอยู่ครับเพราะว่าคนเยอะมาก
โอ้คนอยากให้มาไล่ขออนุญาตเรียนเชิญครูมินี่และครูเอกครูฝึกซ้อมการแสดงของระเบียบวาทศิ
คนเยอะมากครับ
ลป์ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ยืนตรงมิกเลย
คุณครูทั้งสองท่านเดี๋ยวมี เอฟ ซี จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับ